สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Sudden Strike สี่ กันเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> เบื่อเกมนี้กันหรือยัง <laughs> ทุกคนเบื่อเกมนี้กันหรือยัง อย่าเพิ่งเบื่อฮะ เพราะว่าโอ้โห เพิ่งครึ่งทางยังยังไม่ถึงครึ่งทางของ Allied เลย แล้วก็พอจบ Allied ยังมี Soviet Campaign รออยู่นะฮะ อย่าเพิ่งเบื่อเกมนี้กันนะฮะ เพราะว่าหมดเกมนี้ไปเนี่ยก็ผมก็มันยังไม่มีเกมไหนมา <laughs> รับรองต่อเลยว่าผมจะอัดเกมไหน <laughs> ทั้งหมดเกมนี้ไปเนี่ยยังไม่มีเกมที่อัดต่อเลยนะฮะ ก็ลุยกับเกมนี้เกมนี้ไปก่อนนะฮะ โอเค มา ภารกิจที่สามนะของแคมเปญ Allied นะ ก็คือ Battle of the Far Right Pocket นะฮะ อ่านถูกหรือเปล่าขออภัย <laughs> ก็สมรภูมินี้เราก็เคยเล่นไปแล้วในฝั่งของเยอรมันนะฮะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะทราบดีนะฮะว่าเอ่อค่อนข้างเละเทะพอสมควร <laughs> แต่ว่าในฝั่งของ Allied หรือสัมพันธมิตรเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ อ่ะ ประมาณนี้
Attack the enemy front line.
โอ้
Advance and meet the Americans to close the encirclement.
คุ้นๆจังเลย
Secure bridgeheads on the other side.
โจมต
Attack the Germans to tighten the noose.
ี แนว ข้าศึกแล้วก็ดันมันกลับไป คุ้นๆว่ะ <laughs> คุ้นๆเหมือนเคยเจอมาเลยนะฮะ เหมือนเป็นฝ่ายเคยโดน <laughs> มันเคยเป็นผู้ถูกกระทำมาก่อน <laughs> คราวนี้เราจะกระทำมันคืนบ้าง Battle of the Far Right Pocket นะฮะ เดือนสิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะเฮ้ยมี
Gentlemen,
recon ให้ด้วย
we are about to encircle a whole German army group.
เอ
Our forces advance from the north while the Yanks are coming from the south.
อมาแล้ วว้า ว โอ้ คราวนี้เราเป็นอังกฤษเว้ย
Launch an attack at the northern front to keep the pressure on the Germans. Yes, sir!
อ๋อ อีกกลุ่มจะเปิดการโจมตีจากทางเหนือ อันนี้เป็นฝ่ายอเมริกา เราเป็น เราเป็นอังกฤษ โอ้ ยานเกาะพรึบเลยนะฮะ อืม เอ่อ ขอ recon หน่อยดิ
Flying to destination.
ไม่ได้ฮะ ขอ recon หน่อย เขาเริ่มปฏิบัติการกันแล้วนะฮะ แต่ผมขอ recon หน่อยแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง ฟึบขึ้นมา เปิดภาพขึ้นมา โอ้ ว้าว เย้ ใช้ได้ดิ โอ้ โอเค มันมีปืนใหญ่ตรงนี้นะ มันมีปืนใหญ่ตรงนี้ แต่เราไม่มี ไม่มีนี่เลยอ่ะ ไม่มี arty เราไม่มี arty อ๋อ มันมีปืนต่อรถรถถังอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นแล้ว โอเค ยานเกาะทีมหนึ่ง เป็นทีมสี่ โอเค แล้วบุกข้างบนก่อนดีกว่า ไป นี้เรามีครอมเวล Mark แปดกับ churchill Mark เจ็ด
Yes. On the way.
ตามตามเออ churchill ต้องเป็นตัวนี้เลย ครอมเวลต้องตามครอมเวลครอมเวลตามครอมเวลครอมเวลตาม
Orders? Moving, sir.
โอเค บุกขึ้นไป บุกขึ้นไป เลย
Yes, sir.
แล้วก็
Yes.
ตามครับฐาน ราบวิ่งตามไป
Infantry on the move. Machine gun moving. On the way. Infantry on the move.
Medic moving.
ไม่เห็นใคร
Ready, sir.
โอ้ยนั่นไง
Awaiting orders. Joy, awaiting orders.
นี่มัน
One more bites the dust. Fire at the target.
โอ้ย อุ้ยดีนะให้ให้ churchill นำอ่ะ
Reporting for duty.
เดี๋ยวผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
Yes, sir. Enemy? Kill him. One more bites the dust.
เอ อ ไม่ต้องถึงกับใช้ Panzerfaust เอ้ยไม่ต้องถึงกับใช้ไอ้นี่ก็ได้มั้งอ่าบาซูก้า คงไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
Medic moving.
แป๊บนึงนะ churchill มานี่ครอมเวลครอมเวลครอมเวลอยู่ข้างหลังครอมเวลอยู่ข้างหลังเพราะว่านะเราเป็นรถถังกลางเราคอยอยู่ข้างหลังดีกว่า
Reporting for duty.
อ่า
Medic moving.
ประมาณนั้นโอ เค
Machine gun move.
ไป
Any orders, sir?
รถถังหนักอยู่ข้างหน้าเลยฮะเมื่อกี้ก็เห็นแล้วว่าเอ่อ
Moving, sir.
เว้นต่อต้านไอ้เว้นต่อต้านรถถังเขามันยิง churchill เราไม่เข้า
Yeah!
โอเค
Yes, sir.
หนึ่งหนึ่ง
Fire! Bullseye!
โอ้มีรถถังมา
Awaiting orders. Ready to attack. One more bite to the dust.
อย่าอย่า
On the way.
โอ้ยพูม่าโอ้เอา half-track
On the way. Fire at the target!
นี่มันอ้อ
Yes.
อ่า
Medic moving.
รักษาหน่อย
Medic moving. Moving, sir.
รักษารักษาโอเคอันนี้เครื่องพังเอ่ออยู่ตรงนี้แล้วกัน
Truck reporting for duty.
โอเค
Reporting for duty.
อยู่ตรงนี้อันนี้ก็มานี่ขอซ่อมเครื่องแป๊บหนึ่งฮะตอนนี้
Got it. Ready to attack.
ทำไมต้องถอยหลังด้วยไม่เข้าใจแต่ช่างเถอะ <laughs> ซ่อมซ่อมซ่อมโอเคเรียบร้อย
Moving, sir. Ready to attack.
ไปลุยเลย churchill นำเหมือนเดิมฮะ
Orders?
ตามตามตาม
Moving. Infantry on the move. Infantry.
ตาม
Any orders, sir?
ไปเ ราก็ตามวิ่งตามไป
Reporting for duty.
Vehicle is operational.
นั่นไง ว่า
Infantry.
Hostile units.
แล้ว
More bite.
ยิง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 
Orders. Fire!
อ่า
One more bite of the dust.
เรียบร้อย มีอีก มันต้องมีอีกอ่า
Moving, sir. On the way.
อยู่ในพุ่มหญ้า ให้ทหารราบเข้าไปเคลียร์
Medic. Fire! One more bites of the dust.
อ่า เรียบร้อยเว้ย
Yes. Moving, sir. Yes, sir.
เฮ้ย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 
Enemy destroyed!
เอ้ย
Moving. Anti-tank moving. Destination acknowledged.
มีรีคอนเหลือก็จัดซะหน่อย เฮ้ย มีกำลังเสริมฮะ ว้าว มีเชอร์แมนไฟไฟแล้วก็ครอมเวลมาร์คมาร์คแปด
Reinforcements arrived.
โอ้โหแล้วก็มี
You've received additional air support.
ว้าว สุโก้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
We are ready, sir.
ไปรวมกันที่ถนนใหญ่ก่อน นะ
Flying to test target in sight. Up. Reporting for duty.
มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ เออมีอยู่ตรงนี้ แล้วก็มี เพนเซอร์สี่ด้วย โอเค แม่มันไม่มีเครื่องบินหนับหนุนนะ แต่ว่าไม่เป็นไร
Ready, sir.
เฮ้ย หรือไม่ก็ไอ้นี่ได้นะ โจมตีจากด้านข้าง
On the way.
อ่า
Moving, sir.
โจมตีจากด้านข้าง ครับแล้วก็
Transport ready. Come on!
ไปรวม
Affirmative. Transport ready.
อืม
Orders?
ถอย ถอยมา นี่
Any orders, sir?
ถอยมานี่
Any orders, sir?
churchill ต้องอยู่ข้างหน้า
Yes.
churchill ไปอยู่หน้า เราต้องการ churchill ให้อยู่ข้างหน้า
Transport ready.
ไปรวม
Orders. On the way.
นี่ก็เป็นทีมสี่
Transport ready. Ready to attack.
ทีมสามฐานราบที่มาใหม่ก็เป็นทีมสองโอเค
Orders?
ในเมื่อเครื่องบินเราเนี่ยยังไอ้นี่ อยู่
Vehicle is operational.
ไปลุยเลย churchill ก็นำหน้าเหมือนเดิม
Affirmative. We are ready, sir.
เข้าไป
Got it. Any orders, sir?
ตาม
Yes.
เอ้ยยิงยิงมัน
Moving.
เอ้ย เอาหมดแล้วไม่เป็นไร
Orders? Got it. Ready to attack.
งอ
Any orders, sir?
อ้าวเรียบร้อยฮะ
Vehicle is operational.
เข้าไป
Ready, sir.
ทีมสามตามไป
Affirmative.
ทีมสองไปแทนแพนแพน
Yes, sir. Got it. Infantry on the move. Vehicle is operational.
เฮ้ยมีอาร์ตี้ยิงมันยิงมัน
Aim. Any orders, sir?
อ่าเรียบร้อย เอ้า มึงยิงกันเองไอ้บ้า
Infantry moving. Hurry up! Yes, sir. On the way. Affirmative.
มันเกิดการยิงกันเอง
Any orders, sir?
โอเค
Ready to attack.
เป็นทีมหนึ่งแล้วล่ะ
We are ready, sir.
มานี่
Hurry up!
โอเคมันอยู่ทางนี้ โอ้
Yes.
โอเคเราต้องรีบแล้ว
Infantry moving. Orders?
เข็มหนึ่งนำ
Moving, sir.
นำไปเลย ทีมสี่มานี่อ่า
Transport ready. Any orders, sir? Reporting for duty.
ทีมสองไปเคลียร์
Enemy sighted.
โอ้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 ข้างหน้าครับข้างหน้า
Vehicle is operational. Open fire! Reporting for duty.
ยิง
Attack! Kill him.
ยิง
Shoot them.
ยิง
Infantry on the move. Kill him. Ready, sir. Got it. Yes, sir.
ไปทีม สอง
We're ready, sir.
เอ้ยเอ้ย Panther ว่ะ
Yes, sir.
เอาแท็กพังแท็กพัง
Any orders, sir? Anti-tank soldier reporting for duty.
อ่าเรียบร้อย
Ready, sir.
ทีมสี่มานี่
Come on!
ต้องมาตรงนี้เหรอแป๊บนึง Churchill track พัง
Any orders, sir?
ซ่อมแป๊บ
Yes, sir.
โอเค
Vehicle is operational. Any orders, sir? Hurry up!
ข้างหน้าครอมเวล
Ready to attack.
ตาม
Vehicle is operational.
ไป
Hurry up! Awaiting orders. Yes.
ทีมสองมาตรงนี้อาจจะมีอะไรก็ได้
Yes. Yes. Yes, sir.
ไป
Moving, sir.
อาจจะต้องไปรวมกับ
Yes.
กองทัพนี้ แน่เลย
Medic moving.
Moving, sir.
ทำไม
Good to see you.
อ่าจริงด้วย
Never thought you'd make it. Transport ready. Sorry to disappoint you, but we won't let you hosers have all the fun.
เฮ้ย
The circle is closed, but our positions are still too weak. We must get a foothold over the bridges.
ผมเห็นอะไรบางอย่าง
Affirmative. Moving.
ผมเห็นอะไรบางอย่างฮะตรงนี้เมื่อกี้ผมเห็นอะไรบางอย่าง
Destination acknowledged. More air support is available.
สะพานนี่ก่อน
Use it well.
Ground Attack ผมเห็นอะไรบางอย่างครับ
Reinforcements arrived.
ว้าว Churchill อีกคัน
Ready to attack.
มันต้องอย่างนี้ <laughs> นี่ดีกว่า
Moving. Machine gun, oiled and ready.
โอ้ย อะไรเนี่ยน้ำมัน
Destination. Hostile units.
น้ำมัน ได้เยอะนี่ไงเอ้ยเอ้ยยิงถึงเอาเลยจัดการเลยจัดการเออ เออ
Copy tower.
เอ้ยเออนั่นแหละโอ้โหโอ้โหอื
Affirmative.
ม
Hurry up.
เรียบร้อยอ่าฮะเรามีเยอะครับเรามีเยอะแต่ว่าเครื่องบินโจมตีภาคพื้นเนี่ยมีไม่นี่เท่าไหร่
Ready to attack. Ready to attack.
โอ้เรามีอาร์ตี้ด้วยไหม
Affirmative.
โอเค
Truck reporting for duty.
มา ลงไปสมทบ
Moving to where you need me.
มาสมทบกันข้างหลังนี่มา
Reporting for duty. Reporting for duty.
ไหนขอดูโอ้ทิ้งระเบิดไปแล้ว
Enemy!
โอ้โห อืมจัดการจัดการเดี๋ยวระหว่างทางนี่นี่ได้
Copy, Tower. Copy, Tower.
ไงบ้างเนี่ยเครื่องบินโจมตี เอาไงครับทิ้งไปแล้ว เอ้ยเอาเว้ยโหแต่พันเฮ้ยลดเลือดไปได้อยู่
Yes, sir.
น้ำมันยังไม่มีเท่าไหร่
Copy, Tower.
โอเค งานเกราะ
Ready to attack. Target in sight. Destination acknowledged. Awaiting orders.
ตั้งเป็นหนึ่งนี่
Reporting for duty.
สองเหมือนเดิมเว้ยโดนหลายคันนะเนี่ยถือว่าใช้ได้ ฮะ
Awaiting orders.
ไปเลย
Hurry up!
Reporting for duty.
ฐานราบตาม
Truck reporting for duty. Affirmative.
นี่อยู่นี่
Transport ready. Awaiting orders.
ไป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 โหเรียบร้อยแพนเทอร์
Moving. Spotted. Moving, sir.
ไปครับไป
Moving, sir.
อ่าเรียบร้อย
Moving, sir. Come on!
คอมเวล โดนอะไรวะเมื่อกี้อย่างเจ็บโอเคเราสามารถที่นี่ได้
Copy, Tower. Yes, sir.
Yes, sir. Medic moving.
ตีขนาบมันตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ที่นี่เลยตีขนาบข้าง
Hurry up! We are ready, sir.
Hostile unit spotted.
เฮ้ย
Ready, sir. Attack!
โอ้ยทำไมไปตรงนั้นแล้วไฟไฟ
Ready to attack. On the way. Yes, sir. Yes, sir.
เออ
Vehicle is operational.
อืมอืม
We are ready, sir. Target destroyed!
โอเค
Yes.
เฮ้ย ไปซ่อมอีกแหละทำไมนายถึงไปตรงนั้นล่ะ
Any orders, sir? Affirmative.
โธ่
Vehicle is operational.
เฮ้ยเป็นเชอร์แมนนี่มันบางจริงๆเว้ยโอ้ยเอ้ยมีคิงไทเกอร์ด้วยไอ้ป้าโอ้
Transport ready.
my god มีคิงไทเกอร์อืมแต่รู้สึกว่าไม่รู้สิน้ำมันอาจจะไม่มีก็ได้
Yes.
ไปถึงรถถัง คันอื่นอะน้ำมันน้ำมันโหต้องเติมบ้างแล้วล่ะน้ำมันเนี่ยกระสุนกระสุนที่ไม่ต้องยังได้อยู่เออแต่น้ำมันเนี่ยต้องเติมบ้างแล้วล่ะ
We are ready, sir. Ready, sir.
ได้เวลาเติม supply ได้เวลาเติม supply
Sir, a large column of Panzers is approaching your position.
They're breaking out of the pocket. Any intel on their composition?
ครับโอเค เครื่องบิน
Spotted many of their heaviest tanks. They'll have overwhelming superiority in your sector.
Roger that.
เครื่องบิน recon มันนี่ไปแล้ว
Lads, listen up. The Jerrys are breaking out. We need to fall back. Double time.
ครับผมโอ้ได้เวลา fall back แล้วเหรออ๋อออกห่างจากถนน ออกห่างก็ออกห่าง
Hurry up!
เขาบอกให้ออกห่างจากถนนนะเลือดแต่ละคันนี่มันอะไรวะดิ
Yes, sir.
ออกห่างจากถนนครับเขาบอกให้ออกห่างเราก็ต้องออกห่างโอเคโอเครอให้ศัตรูผ่านไปหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะอาร์ตี้หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยอาร์ตี้หยุดหยุดหยุดแต่ไม่ก็ยิงเออแต่ยิงได้ก็ยิงไปเถอะ <laughs> เออเอาเข้าไป เอาเข้าไปไอ้บ้าเอ้ยเอาน้ำมันเติมเลยระหว่างนี้เติมน้ำมันไปอ๋อเฮ้ยคอมเวลคันนี้คืออะไร
Supply truck ready.
คอมเวลมันโคตรสดโอเคถ้าขนาดนั้นก็น่าจะเป็นกองกำลังล่าถอยแหละฮะน่าจะใช่เติมยิงกันไม่หยุดเลยส่วนใหญ่จะเป็น half track ส่วนใหญ่จะเป็น half track นะฮะเติมน้ำมันก่อน
Need ammo, fuel, or repair.
ไม่เอาคันนี้ดีกว่าคนนี้ก็ต้องเติมน้ำมันนะเนี่ย churchill น้ำมันจะหมดแล้ว
Ready, sir.
อ๋อไปเติม churchill นุ่นอ่าฮะเรียบร้อยยังไงต่อไม่ใช่จบเลยนะยังเหลือยังมีแค่หนึ่งดาวเลยในตอนนี้เนี่ย
Reinforcements arrived.
อ้าวกำลังเสริมมีกำลัง
More air support is available. Use it well.
โอ้
Yes, sir.
นี่มันอะไร
Now we can handle the rest of them. Let's close the gap for good.
Yes.
โอ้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 
Awaiting orders.
เฮ้ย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 ไอ้ป้าชิบหายแล้ว
Ready to attack. Yes, sir.
ฆ่ามัน
Yes. Open fire! Yes.
โอ้ยรอดได้ไงวะดิ
We're ready, sir.
เฮ้ยยิงมัน
Ready to attack.
เออ
Orders. Fire at the target!
อ่า
Any orders, sir? On the way.
เออได้ไงวะ
Come on!
รอดได้ยังไง
Yes.
รอดได้ยังไง
We are ready, sir.
ไอ้ป้า
Come on!
อืมกำลังเติมทรัพยากร
Any orders, sir?
ฮึมๆโอ้โหอุ้ยดีนะมีรถทรัพยากรมาแล้วรถทรัพยากรเราไม่พังด้วยหมายก็
Moving, sir. Need ammo, fuel, or repair. Reporting for duty. Need ammo, fuel, or repair.
สุดยอด มากฮะเพราะฉะนั้นแล้วโอ้โหยัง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 ดีอยู่โอเคน้ำมันเต็มเอ้ยดีว่ะ <laughs> เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย
Any orders, sir?
มามาอยู่ตรงนี้ ตั้งไว้ตรงนี้เลย
Awaiting orders.
ปล่อยคนลง
Orders?
Any orders, sir?
Good. We are launching a coordinated attack the Yanks to tighten the noose around the Germans.
อ้าวเรียบร้อย แล้ว โอเคต่อไปก็ต้องไปโจมตี
Any orders, sir?
จัดไปฮะ
Yes.
จัดไปถ้าแบบนี้แล้วจัดไป เลย
Yes, sir. We are ready, sir.
ว่าต้องไปโจมตีเยอรมัน
Affirmative.
ยานเกราะฐานราบไม่ต้องเติมทรัพยากรแล้ว <laughs> เป็นทีมสามเลยอาร์ตี้เนี่ย
Relocating the gun.
Awaiting orders.
โอ้โห
We are ready, sir. We are ready, sir. Any orders, sir? Awaiting orders. Ready, sir. Got it. Order enemy. Hurry up.
ถอยถอยถอย
Ready to attack.
โอ้ยมาได้ยังไงยอมแพ้ ไป
Yes, sir. On the way. Ready, sir. Come on.
อื
Any orders, sir?
มคนกำลังจัดไอ้นี่อยู่
Kill him.
นี่แหละ
We are ready, sir.
<laughs> มานี่ดิ
Yes, sir. Come on. Moving.
Fire at the target!
โอ้
On the way.
ไปขึ้นไปเลย
Moving.
ปุ่ม
Ready, sir.
อะไร พังเนี่ยเครื่อง
Awaiting orders.
พัง
Awaiting orders.
โอ้
Got it.
ถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยเราหมีนี่ดีกว่าจัดไปดิ
Moving. Moving.
เออมันเอากำลังคนไปโจมตีเยอะแยะเลย
Affirmative.
Orders.
อืม
Hurry up!
ได้จัด หน่วยสักทีโอ้
Moving to where you need me.
Orders.
อีกสาม
Relocating the gun.
รถซ่อมอยู่ไหน วะ
Yes, sir. On the way.
ไปซ่อมไปซ่อมเครื่องยนต์หน่อย
Ready, sir.
อันนี้นี่เป็นทีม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 สามดีกว่า
Coordinates, sir.
พวกนี้เป็นทีมห้าถึงมันจะอันนี้หน่อยก็เถอะ <laughs> เรามีเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดิน
Flying to destination. Target in sight.
ก็จัดว้าว
Moving.
โจมตีไปเลย เรามีกองกำลังอากาศเราก็ต้องใช้เป็นประโยชน์
Flying to destination.
มา กองไทเกอร์ไม่สนโว้ย
Destination acknowledged.
<laughs> กูจะทำลายให้หมด
Moving.
โอ้จอดรอนิ่งเลยนะนิ่งเลย
Got it. Flying to destination.
อืม
Hostile unit spotted.
ประมาณนี้แล้วกัน โอเคซ่อมเสร็จเรียบร้อย
Ready to attack. Got it. Any orders, sir? Vehicle is operational.
เฮ้ยหยุด
Ready, sir. Yes, sir.
churchill ข้างหน้า
Yes. Yes. Any orders, sir? Vehicle is operational. Yes.
เอา
Vehicle is operational. Got it.
โอเคประมาณนี้
Copy, tower. Yes. Copy, tower. Hostile unit spotted. Hurry up!
ไปเลยทีม หนึ่ง
Moving, sir. Yes, sir.
ทีมสาม
Yes.
สองตาม
Awaiting orders.
Medic moving.
อีมัน
Vehicle is operational.
Ready, sir.
We are ready, sir. Affirmative.
อ้อมข้าง
Target destroyed.
เอ้ย
Ready to attack. Hurry up!
Any orders, sir?
เอ
Medic moving.
อทีมสาม
Any orders, sir? Got it?
ป้องกันทีม หนึ่งเข้าตีนี่
We are ready, sir. Yes.
น่าจะหมดแล้วบ้างแต่ว่าก็ต้องไปให้
Yes.
Reporting for duty.
ถึงวง อ่าฮะไปเลย
Vehicle is operational.
บึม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 บัมบึมบัม
Affirmative.
ต่อต่อ
Yes.
Yes, sir. Machine gun moving.
เอาหมดแล้วดีกว่า
We are ready, sir.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรวมตัวมันหมดละ
Ready, sir. Hurry up!
Yes, sir. Machine gun moving.
เหลือแค่ตรงนี้แล้ว
Destination acknowledged.
อืม เฮ้ย
Moving.
มันยังไม่หมดดีนี่ว่า
Moving.
มันยังมีไอ้นี่อ๋อมันยอมแพ้
Destination acknowledged.
มันยอมแพ้มันยอมแพ้
Yes.
Ready to attack. Got it?
ทีมหนึ่ง กระจายกระจายกันเกินไปปะเนี่ย churchill ทุกคันต้องอยู่แนวหน้าฮะรถ
Orders?
ถังที่อึดที่สุดแล้ว
Infantry moving. Infantry
Ready to attack. Yes, sir. Come on. Yes, sir.
จัดทัพแป๊บหนึ่ง
Come on. We're ready, sir. We're ready, sir.
ทั้งที่มันก็ไม่ จำเป็นเท่าไหร่แต่ก็จัดไปเถอะ
Ready to attack.
โอเค
Ready to attack.
รวมเป็นกรุ๊ปหนึ่งไปเลย กรุ๊ปหนึ่ง ไป
Yes, sir.
Yes, yes, sir.
<laughs> ตามด้วยทหารราบฝ่าแนวไปอย่างนี้เลย โอ้
Infantry on the move. Infantry on the move.
เผื่อมันมีอะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Infantry on the move.
ง้อ
Yes.
ว่าไงครับ อือ อือ อือ
Vehicle is operational.
โคตรเดือด
Orders. Infantry on the move.
มีแต่คนรถถังทั้งนั้นเลย
Infantry on the move.
พอรถถังเขาน้ำมันหมด
Fire at the target!
ยิงมันโอ้โห
Infantry moving.
โคตรเดือด
Infantry on the move.
ดูเดือดได้พานเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
Good job, eh? The encircled Jerrys will have no other choice but to surrender.
ยิงยิงยิง บาซูก้าใส่เร็ว เออบาซูก้าเร็วเอ้ย เอ้า จบซะก่อนเอ้ย ศัตรูมาอยู่ข้างหน้าแท้ๆมันจบก่อนในบ้าเอ้ย โอ้ อะไรวะ <laughs> เฮ้ยมาจบซะก่อน น่ะ
Tuesday, August twenty-second.
ได้มาสองดาวเหมือนเดิม <laughs> โอเคฮะคุณผู้ชมฮะก็ สำหรับ สมรภูมินี้เราก็ได้รับชัยชนะอย่างงดงามนะฮะก็ นั่นแหละเยอรมันมันเริ่มขาดแคลนทรัพยากรแล้วเพราะว่ามัน ท้ายสงครามแล้วแล้วก็เปิดศึก สองแนวรบก็นั่นแหละฮะกินทรัพยากรมากมายนะฮะ ไม่แปลกที่มันจะขาดแคลน โอเค ต่อไปก็เป็น Operation Market Garden แล้วนะฮะ ก็เป็นเป็นหนึ่งใน Operation ที่ เยอรมันมอบความปราชัยให้กับฝ่ายสัมพันธมิตรนะฮะโอเค part หน้าเราจะไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกัน part หน้า บ๊ายบายครับ เฮ้เฮ้